สำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร ขอรายงานสถานการณ์คนต่างด้าวของจังหวัดชุมพร ประจำเดือนเมษายน 2567 โดยเป็นข้อมูลณวันที่ 25 เมษายน 2567 ดังต่อไปนี้ คนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานในเดือนเมษายน 2567 มีจำนวน 49,439 คน โดยเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมา มีจำนวนลดลง 327 คน โดยแบ่งออกเป็นคนต่างด้าวประเภททั่วไป ได้แก่กลุ่มทักษะ กลุ่มส่งเสริมการลงทุน BOI และกลุ่มพื้นที่สูงหรือชนกลุ่มน้อย จำนวน 443 คน กลุ่มแรงงาน 3 สัญชาติ เมียนมา ลาว กัมพูชา จำนวน 48,995 คน ซึ่งคนต่างด้าวประเภททั่วไปเพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา 4 คน โดยในพื้นที่จังหวัดชุมพรมีแรงงานสัญชาติเมียนมาจำนวนมากที่สุด คือ 45,414 คน โดยลดจากเดือนที่ผ่าน 185 คน และรองลงมาได้แก่ ลาว กัมพูชา ตามลำดับ ซึ่งกลุ่มคนต่างด้าว 3 สัญชาติ ลดลงจากเดือนที่ผ่านมา 332 คน ต่อไปเป็นจำนวนแรงงานต่างด้าวรายอำเภอ โดยอำเภอที่มีแรงงานต่างด้าวมากที่สุด คืออำเภอเมืองชุมพร จำนวนแรงงาน 17,330 คน ลดลงจากเดือนที่ผ่านมา 244 คน รองลงมาคืออำเภอหลังสวน 8,106 คน และอำเภอปะทิว 7,079 คน โดยส่วนมากทุกอำเภอจะมีจำนวนแรงงานต่างด้าวลดลงจากเดือนที่ผ่านมา แรงงานต่างด้าวในกิจการประมงทะเล เดือนเมษายน มีจำนวน 4,547 คน ลดลงจากจำนวนที่ผ่านมา 12 คน ต่อไปเป็นแรงงานต่างด้าวแยกตามประเภทกิจการ โดยกิจการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวมากที่สุดคือ กิจการเกษตรและปศุสัตว์ มีจำนวนต่างด้าว 26,239 คน ลดลงเมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมา 178 คน รองลงมาได้แก่ กิจการต่อเนื่องการเกษตร จำนวน 4,860 คน ประมงทะเล จำนวน 4,547 คน ก่อสร้าง จำนวน 3,668 คน แปรรูปสัตว์น้ำจำนวน 2,463 คน และอื่นๆ เช่น กิจการค้าส่งค้าปลีกแผงลอย งานบ้าน จำนวน 7,218 คน โดยแต่ละประเภทกิจการมีการเพิ่มขึ้นและลดลงของจำนวนคนต่างด้าว เนื่องจากการย้ายงานเปลี่ยนนายจ้างของแรงงานต่างด้าว โดยมีการแจ้งเข้าจำนวน 911 คน ลดลงจากเดือนที่ผ่านมา 89 คน และมีการแจ้งออกจำนวน 976 คน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา 159 คน ต่อไปเป็นการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว และสถานประกอบการประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีเป้าหมายจำนวนแรงงานต่างด้าว 2,780 คน และสถานประกอบการจำนวน 450 แห่ง ซึ่งผลการตรวจสอบสะสมณเดือนเมษายน จำนวนแรงงานต่างด้าวจำนวน 4,783 คน คิดเป็นร้อยละ 100.11 เมื่อเทียบกับเป้าหมาย และสถานประกอบการ 459 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 102 เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ในเดือนเมษายนมีการตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างด้าวจำนวน 509 คน และสถานประกอบการ 21 แห่ง โดยเป็นการร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว สำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ